เหรอ ไม่กระพริบตาเลย
กวนตีนจะเคืองตาหรือไม่เคืองตามันเกี่ยวอะไรกับยายของเจ้าด้วย
ก็แค่สงสัย
ให้ตายสิเจ้านี่เข้าใจประเด็นหรือเปล่าเนี่ยเขาพูดเรื่องเคืองตาไม่เคืองตาตั้งแต่เมื่อไหร่กันวะ
ข้าแค่สงสัยก็ท่านเล่นไม่กระพริบตาตั้งนานไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงตาคงเคืองตา
มึงเป็นหมอตาแล้วเนี่ยมึงถึงรู้ละเอียดอย่างเงี้ยฮะถีบแม่งเลย
ไม่เลยครับอย่าเพิ่งถีบน้องคงใจเย็นก่อนสิข้าไม่ตั้งใจนะข้าขอโทษจริงๆนะ
ขอถีบทีขอถีบ เฮ้ย รู้ไหม กูฆ่าคนตายเป็นเบือในพริบตาแต่มึงจะมาห่วงว่ากูจะเคืองตาไหมเหรอเดี๋ยวกูจะทำให้ดูเนี่ยกูฟันคนเหมือนฟันอ้อยเนี่ยกูไม่เห็นเคืองตาเลยไม่ไหวท่อนนี้แข็งเปลี่ยนเนี่ยกูฟันแบบเนี้ยกูไม่เห็นเคืองตาเลยเจ็บมือชิหาย กูจะฟันให้ดูเห็นไหมเล่ากูเคืองตาไหมเห็นไหมมึงเห็นอะไร
เห็นว่ามือแหก
กูสาแหกแล้วเสือกเห็นเอางี้เดี๋ยวมึงจะไม่เชื่อถือมึงมีอะไรมึงเอาออกมากูทุบกูจะทุบให้มึงดูเดี๋ยวนี้กูไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะมึงเอาออกมาเลยมึงงัดออกมามึงงัดออกมาไม่ต้องท่อนอ้อยก็ได้เอาใหญ่กว่าท่อนอ้อย เฮ้ยเตี้ยสุดๆเขาถึงบอกกันว่าวัยรุ่นสมัยนี้มันกวนตีนน่ะมึงเอาทุเรียนมาให้กูสับเนี่ยมึงคิดบ้างไหมว่ามือกูจะมีกี่รูฮะ
ท่านหงอคงเชิญสับ
มึงไม่ต้องยุกูไม่สับ วัยรุ่นสมัยนี้ไม่รู้จักเคารพผู้หลักผู้ใหญ่ถ้ากูสับลงไปเคยคิดบ้างไหมว่ามือกูจะมีรูกี่รู
ท่านหงอคงสับเถอะครับทุเรียนสวนนนท์นะครับ
ที่กูบอกเนี่ยมึงไม่ได้ฟังเลยใช่ไหมมึงหิวทุเรียนมึงก็สับกินเองดิ
ข้าไม่ได้อยากกินก็ท่านอยากจะโชว์พาวไม่ใช่เหรอ
โชคเอาพ่อมึงดิ
ก็ไม่เยอะ
เหี้ยเอ้ย กูเหม็นหน้ามึงมากกูไม่อยากอยู่แล้วอย่าว่าโอ้ยโอ้โห โอ้ ปล่อยข้าออกไปนะ เกลียดฟัน โอ้ย โอ้ไม่ได้จริงสายไฟแรงสูง โอ้ ไม่ใช่ตอนอย่างเดียวแม่งเครียดด้วย โอ้โห กูอยู่ของกูดีๆมึงเอาทุเรียนมายั่วกูทำไมตั้ง500 ปีแล้วนะ ท่านจะขังข้าไว้อีกนานแค่ไหน ข้าปรับปรุงตัวแล้ว ข้ารู้ผิดชอบชั่วดีแล้ว องค์อยู่ไรทำไมท่านถึงไม่เชื่อข้าส่งไอ้เด็กเปรตนี่มาทำไม
ท่านถามทำไมว่าพระองค์ไม่เชื่อท่านเนอะ
เอาอีกแก
แต่ท่านเชื่อพระองค์ไหมเล่า
กูไม่ได้ถามมึง
ถ้าท่านรู้ผิดชอบชั่วดีจริงพระองค์ต้องรู้อย่างแน่นอนพระองค์จะไม่ทอดทิ้งท่านแน่
นี่เจ้าหาว่าข้าไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอย่างนั้นเหรอ
เรื่องนั้นน่ะท่านจะใส่ใจเลยนะครับถ้าท่านทำดีด้วยหัวใจกุศลผลบุญจะมาเอง
มาสอนกูอีก
ท่านช่วยข้าปราบปีศาจหมูถือว่าท่านทำความดีท่านมีโอกาสสู้กับปีศาจและกลับสู่สังคมได้นะครับ
หน้ากูอย่างนี้เลยกูเข้าสังคมแล้วใครจะเข้ากู
เฮ้ย
เจ้ารู้ไหม500 ปีมันทรมานแค่ไหน 500 ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่ได้กินกล้วยของโปรดสักคำเดียวคิดถึงกล้วยกล้วยไข่กล้วยแขกกล้วยหอม
กล้วยหอมมาแล้วครับ
มึงพกกล้วยมาด้วยอ่ะนี่ถ้าหากว่าเจ้าอยากปราบปีศาจหมูก็ล่อมันมาที่นี่สิ ถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดเพราะว่าเมียมีชู้ก็ตามแต่มันก็ยังรักนางอย่างสุดซึ้ง มันชอบดูนางเต้นรำกลางแสงจันทร์มากเลย แถมยังแต่งเพลงให้นางเพื่อแสดงความรักอีก เรื่องนี้มันง่ายเหมือนกล้วยในมือข้าไปหาสาวสวยๆมาร้องเพลงเต้นรำตอนพระจันทร์ขึ้นเต็มดวงทำแบบนั้นเดี๋ยวไอ้ปีศาจหมูมันก็โผล่มาให้เราเล่นงานเองไม่อยากกล้วย
แล้วไงต่อครับ
แล้วก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้านะ มึงทำอะไรอ่ะ
ท่านว่าถ้าเขาแต่งเป็นหญิงเนี่ยมันจะเหมือนไหม
เหมือนไม่เหมือนไม่รู้แต่กูจะมีอารมณ์แล้วนะ ให้มา อ้าวกล้วยกูงอแล้ว
โทษทีที่มาขัดคนจะได้เสียกัน
ไม่ใช่อย่างนั้นเดี๋ยวก่อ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 นเราไม่ได้มีอะไรกันนะ
แล้วไป
ยังตามเขามาทำไมอีกเนี่ย
นั่นเป็นเพราะว่าข้าเป็นห่วงเจ้า ข้าได้ยินว่าเจ้ามีเรื่องให้ข้าช่วยข้าก็เลยลงมา
ใครอยากจะให้เจ้าช่วยกันเล่า
ไหนเจ้าบอกว่าต้องการสาวงามไง
ไปให้พ้นเลยสามปากเจอนี่มันเรื่องจริงจังนะท่านขอโทษทีนะขอเคลียร์ก่อน
โอ้สาวงามเว้ย
ปากหมานจริงๆ
จะหมาก็หมาเลยข้าไม่ถืออยู่แล้วปากข้าเป็นอย่างนี้เองอะ
นี่แหม ท่านทำข้าหน้าแดงไปหมดแล้ว
แม่ยิ่งหน้าแดงยิ่งน่ารักนะ
นี่เอาหน้าท่านเลิกพูดอย่างที่คิดดีกว่าไหม
อ๋อเมื่อกี้ที่เขาล่วงเกินเจ้าไงข้าต้องขอโทษแทนเขาด้วยนะด้วยกล้วยใบเนี่ย
อุ๊ยข้ารับไม่ได้กล้วยมันยาวไป
แหมยาวไปก็ไม่ต้องกลัวกัดกินทีละครึ่งลูกได้
เพิ่งรู้จักการให้กล้วยได้ไง
มิตรภาพจะไปได้สวยต้องเริ่มจากกล้วยใบนี้
ท่านหมอคงถ้าขืนทำแบบนี้ข้าจะไปแล้วนะ
ถ้าเจ้าทิ้งข้าไปดื้อๆแล้วข้าจะทำยังไงอ่ะ
ก็ที่นี่มีคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะ
มีใครที่ไหนอ่ะ
โอ้ทนไม่ไหวแล้วเว้ยไปจับปีศาจหมูกันเถอะแล้วเข้าเว้ยไม่ได้
ไอ้อย่ายุ่งกับกูนี่แม่นางเจ้าบอกว่าเจ้าจะช่วยพวกเราล่อปีศาจเจ้าจะลำเป็นเป้าอ่ะฮะ
ข้าเต้นเป็นอยู่ท่าเดียว
เหรอ โอ้โหนี่เต้นแล้วเหรอ นี่ เต้นเต้นต่อเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสายสาย
สายสาย
สายสายขึ้นขึ้นลงลง
สาย ขึ้นขึ้นลงลง
สายสายลงสารวันเตี้ยลงสารวันหงายท้อง
สายสายสาย เตี้ยลงสารวันหงายท้อง
เนี่ยสารวันยกขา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 ยกสิ
ยกยกขายกขายก
ยกขา ดกตูดสารวันดกตูด
ดกตูด
ดกเลยดก
ดก
ดกอย่างนั้นดีมาก
ดกตูด
ใช้ได้ตูดไวดีเหมือนกัน
ดกตูด
ดีดีดีเก่งเก่งเก่งมากเลย
เฮ้ยปากหมานอีกแล้วหมานจริงๆ
เฮ้ยเขาไม่ได้ปากหมานเขาปากหมาเลยล่ะ
ให้ข้าไปล่อปีศาจได้หรือยัง
ชอบ
ไปกันได้เว้ย
หมอนี่ใครเนี่ยหน้าตาคุ้นๆ
โอ้แป๊บเดียวไม่รู้จักแล้ว
情人离去，永远不回来。无言无语，叹息爱不在。虽然花会零落，但会重开。恍如隔世的爱，在白云外。痛爱让人悲哀，在世上命运不能更改，分开不能再相爱，难道这是上天的安排？
เออปอยไก่ ไง เออปอยไก่ ไม่ได้เจอกันสักนานเลย
ไปเถอะ
เออปอยไก่เหลือแค่นี้
ท่านน้อง ขอบคุณท่านมากนะครับท่านทำความดีอย่างใหญ่หลวงเลยเด้อ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอกสัตว์เลี้ยงแสนรักทำหนังต่อเลยไป
เรียบร้อยแล้วอีก49วันปีศาจหมูจะกลายเป็นเถ้าถ่านข้ารู้ว่าเจ้ามีความเชื่อส่วนตัวเรื่องปีศาจงั้นข้าจะขอส่งต่อให้เจ้าแล้วกัน
ขอบคุณมากหลับตาพริบเงียบเจ้าเหนื่อยใช่ไหมกลับบ้านมาพักผ่อนก่อนดีไหมล่ะ
เขาบอกแล้วไงตอนผู้หญิงหลับตาแปลว่านางอยากให้จูบเนอะ
จูบอีกแล้ว
อ้าวมึงไม่จูบกูจูบนะ อ๋อ แม่นางตุ้นเขาว่า เรื่องนี้ข้าเชื่อเจ้าได้
ท่านหงอคงไปไกลตีนได้ไหมคะ
ไล่กูนี้แต่กำพูดแรงแรง
ขอโทษนะข้ารู้ว่าข้าเคยทำไม่ดีต่อเจ้าแต่ข้าเปลี่ยนไปแล้วข้าตัดสินใจจะเป็นเมียและเป็นแม่ที่ซื่อสัตย์นะ
ไม่เอากูเอานะ
เจ้าจะยอมข้าไหม
ไม่ยอมกูยอมนะ
มองอะไร
ไม่รู้ไม่เอากูเอานะ
อุ้ย นี่ เจ้าทำอะไรเนี่ย
ข้าจะแต่งงานกับเจ้าไง นี่คือตัวแทนความรักของข้า
เขินนะเนี่ยแล้วพี่หงอคงไปอยู่ไหน
เอา มึงจะระแวงอะไรนักหนารู้มีอยู่แค่นี้ให้กูไปแอบตรงไหนอะ ทำอะไรก็ทำ
ช่างเขาเถอะเต็มใจหรือเปล่า
ไม่ดู
แต่ว่าคือถอดก่อนนี่คือไม่
วงแหวนบินจะฝังรากลึกในเนื้อเจ้าเจ้าไม่มีวันถอดออกได้หรอก
ยังไม่ได้รับปากเลยนี่
จะทำอะไรอ่ะ
ก็ข้าไม่รักเจ้านี่ ข้าไม่อยากแต่งงานกับเจ้าแล้วนะ ถ้าถอดแหวนไม่ได้ข้ายอมทุบนิ้วข้าทิ้งอ่ะนี่
ข้าเข้าใจแล้ว ข้าจะไม่รบกวนเจ้าอีก ข้าใช้เวลา3 วันประกอบหนังสือคืนให้เจ้าแต่ว่าข้าอ่านไม่เก่งก็เลยเรียงมั่วซั่วนะ
ข้าไม่ต้องการ
แต่ข้าต้องการ เฮ้ยไปซะแล้วไม่นานต้น หุ่นดีฝุดๆไปเลยนั่นเนี่ย
รู้ได้ยังไงอ่ะ
เอาก็ข้าเคยเห็นเองกับตา
แล้วทำไมข้าไม่เห็นล่ะ
ตาบอดไงไม่เคยอ่านไม่เคยดูแมกกาซีนเหรอ ถ่ายนูดบ่อยออก
ท่านหงอคงขอบคุณที่ช่วยเหลือข้าอีกครั้งข้าขอลาก่อนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวจะรีบร้อนไปไหนอ่ะนี่เป็นไรเปล่าอารมณ์เสียเหรอ
แล้ว ข้าไม่เป็นไรหรอกเป็นไรไม่ได้ไงเล่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิเฮ้ย
ข้าลาก่อนละ
นี่ท่านเฉิน คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงเลยใช่ไหม
ลมดิ่งเลยล่ะ
งั้นก็วิเศษเลย ปากถ้ำของที่นี่ถูกดอกบัวบดบังเอาไว้ข้าจำไม่ได้แล้วว่าเห็นพระจันทร์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะ <laughs>
เปิดให้เขาได้ เฮ้ย อะไรเนี่ย
ในที่สุดเจ้าก็หลงกลข้าจนได้ <laughs> เศร้าในความโง่ของมัน สุขสันต์ในความฉลาดของข้า <laughs>
โอ้ถึงพอดีโอ้ โอ้โอ้ มายื้อไว้อีก นี่เจ้า
เจ้าคิดว่าจะซื้อกันด้วยกล้วยกระจอกแบบนี้ได้อย่างนั้นเหรอ
โอ้
ดอกบัวคือมนุษย์ของจริงและนี่แหละคือร่างจริงของข้าเจ้าปล่อยข้าออกมาแล้วตอนนี้ข้าหนีอยู่